สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ ฝนทางบ้านพี่น้องตกบ่น้อ บ้านทองบางตกบักแฮงพี่น้อง จนว่าน้ำเต็มกันนา ท่งไฮ่ท่งนาโลด ตอนแรกๆ โอ้ ทั้งฝนทั้งลม ฝนมาบ่ว่านะครับ ลมมาพร้อม ฟ้ามานำ ถึงเวลาไปรับหลานโรงเรียน ปกติเอามอไซค์ไปรับ มื้อนี้บ่ได้ครับ ต้องรถใหญ่ไปรับ เดี๋ยวเปียกนะครับ มันฟ้าใหม่ฝนใหม่นะ โบราณเพิ่นว่า ฟ้าใหม่ฝนใหม่อย่าสิไปตากฝนเด้อนะครับพี่น้อง เอาขออนุญาตปัดน้ำฝนนะครับนะ นะครับ เอาไปรับหลานกันนะครับ
ตกมาพอดี
ฝนตกแล้ว ฝนตก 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 ตกแฮงเลยครับ ขออนุญาตเปิดน้ำฝน มาเลยติ
ตกมาแล้ว
เอาไว้แล้ว
ติ๊กตอกบ๊ายบาย
นะครับ หลานสวนทางกันครับ ต๊อกต๊อก ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อกนะครับ เข้าโรงเรียนแล้ว เพิ่นเข้าโรงเรียนแล้ว เด็กน้อยนะครับ ช่วงนี้เป็นเวลาช่วงที่เด็กน้อยเลิกเรียนนะพี่น้อง ฝนมันมาตกบักแฮง ลำบากผู้ปกครองแหล้วพี่น้องนะ ผู้มอไซค์จั่งซี้ ก็ลำบากไปรับไปส่งกันเนาะ คันเด็กน้อยเปียกฝนก็สิบ่สบายนะครับนะ เด็กน้อยไปตากฝนตากหยังก็สิบ่สบายอีก เป็นไข้เป็นหนาวมาแฮงยากคักอีกนะ ขออนุญาตนะครับ ที่เปิดไอ้ที่ปัดน้ำฝนนะ เพราะมันบ่เห็นภาพนะ นะครับ นี่บ้านของแถวบ้านนะครับนะ แถวบ้านครับ โรงเรียนมารับหลานน้อยอยู่โรงเรียน โรงเรียนในหมู่บ้านนี่แหละครับ โรงเรียนในหมู่บ้านนี่แหละ นี่ครับ โรงเรียนก็บ่ไกลนะครับ แต่ว่าฝนนี่บ่แม่นเบิดเด้พี่น้อง ฝน โอ้ พุ่นน่ะ น้ำไหลหลวดๆ อยู่ หนทางนี่แม่นเบิดเด้พี่น้อง นี่ครับ โรงเรียนนี่ โรงเรียนบ้านหนองผือนี่นะครับ โรงเรียนบ้านหนองผือนี่แหละ โอ้ สนามกีฬาเด็กน้อย มากไปด้วยน้ำนะพี่น้องนะ น้ำ ครับ อาจจะบ่ชัดนะพี่น้องนะ ภาพอาจจะบ่ชัด เพราะว่ามันฟ้ามันมืดนะ ฟ้ามืดตึ๊บเลยนะครับนะ โอ้โห สิเข้าไปรับได้ต้องวนกลับรถจักหน่อย นะครับ นี่โรงเรียนเพิ่นนะครับ นี่โรงเรียนเพิ่นอยู่นี่แหละ ขออนุญาตรับเด็กน้อยจักคราวกันนะครับนะ ครับ โรงเรียนอนุบาลพร้อมประถมนะครับ ครับผม พี่น้องนะครับ เบิ่งดูสนามนักเรียน สนามเด็กเล่น <laughs> โอ้ พี่น้องเอ้ย ครับ นี่แหละโรงเรียนเพิ่นนะครับ โรงเรียนหนองปังปอนนะครับ ครับผม ขออนุญาตรับหลานคราวเดียวนะครับนะ รับหลานคราวนึงนะครับ ครับ การนี้แหละเป็นภารกิจอีกแนวหนึ่งเนาะของผู้ปกครองนะ ส่วนมากลูกเต้าก็มีงานเฮ็ด ก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน เฮาก็ต้องมารับมาส่ง สมัยตะกี้พ่อแม่เฮานี่บ่ได้ยากนะ เฮาสมัยตะกี้นะ สมัยทองบางเป็นเด็กน้อยก็น้อยๆ นี่แหละครับ ก็เรียนอยู่ ป.1 ป.2 เนาะ เริ่ม ป.1 เนาะ อายุ 8 ขวบเด้ ตะกี้ ป.1 นะ เฮากลับบ้านเอง เฮาเข้ามากินเองนะครับนะ ข้าวกับแจ่วนี่แล้ว นี่วัดนะเนาะ นี่กำแพงวัดแม่นบ่พี่น้อง ก็มากินแจ่วนำหลวงพ่อนี่แล้วตะกี้นะครับ ขอแจ่วหลวงพ่อไปจ้ำแปะ แปะ แปะ แปะนะครับ กับปลาเข็งน้อย ผู้เป็นผู้แม่เพิ่นก็ปิ้งให้นะ ปิ้งปลาเข็งน้อยสองสามตัว ก็ให้น้อง ให้ผู้น้อยผู้ใหญ่ครับ ตอนนั้นผมเรียนนี่ พี่ชายก็เรียนนะครับ ห่างกันปีหนึ่งนะครับ ห่างกันแต่ละปีละปีเลยแหละนะครับ ครับ นี่แหละชีวิตของชาวบ้านนะครับนะ นี่ ลูกค้าก็นำ บางคนก็บ่มีรถก็เดินเอานะครับ
ผู้ใดนั่นบอกแม่หลานเพิ่นอยู่นำเฮา
ครับ พี่น้องนี่ละนะ ชีวิตของบ้านนอกเฮาก็เป็นจั่งซี้แหละครับ บ่ว่าบ้านนอกบ้านใน ในมุมในเมืองดอกนะครับ เขาเจ้าก็มีเสียได้เวลาเลิกเรียนกับผู้ปกครองออกมารับ แต่บ้านนอกเฮาดีอยู่อย่าง มันบ่มีรถหลาย รถบ่ติดบ่หยังนะพี่น้องนะ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวก็บุญบั้งไฟบ้านหนองผือแล้ว วันที่ 31 นี่บุญบั้งไฟแล้ว รถแห่ 12 ล้อใหญ่ขนาดไหนนะพี่น้องนะ นี่ศาลหลักบ้านหลักเมืองเฮาอยู่นี่แหละนะครับพี่น้อง อ่ะ บุญบั้งไฟสิเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอกนะครับนะ นะครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ